เอาละครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank เลยครับ อยู่กับผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับผม ก็วันนี้เราอยู่กับปืนในตำนานอีกหนึ่งกระบอกนะครับ จะเรียกว่าตำนานก็ได้นะครับผมเนาะ นั่นก็คือปืนตัวนี้เลยนะครับ K-2 ติดบอมนะครับผมเนาะปืน K-2 ติดบอมเนี่ยเป็นปืนในตำนานนะครับจำว่าในตำนาน ตำนานนี่ไม่ได้หมายความว่ามัน ตำนานนี่ไม่ได้หมายความว่ามันแรมันหายากอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยจะเรียกว่ามันหายากก็หายากได้อยู่ เพราะว่าตัวเกมไม่เอามาขายนะ ผมเพิ่งเห็นค่ายเซเปโตเนี่ยที่เอามาขาย ค่ายกาลิน่านี่จำไม่ได้นะจำไม่ได้ ตอนผมเล่นค่ายกาลิน่าเนี่ย ผมจะไปเก็บด่านรถถัง ที่ทีมแดงเป็นฝ่ายทำลายรถถังสองคันเนาะมี A กับ B ส่วนทีมน้ำเงินเนี่ยจะเป็นฝ่ายกันจนกว่าเวลาจะหมดถ้าเวลาหมดแล้วทีมแดงทำลายรถถังไม่ได้ ทีมน้ำเงินชนะครับผม ซึ่งในด่านเนี่ยมันจะมีการ drop ปืน K-2 ติดบอมกับ RPG ซึ่งมันจะ drop ในด่านแล้วก็ไปหาเก็บมานะครับ แล้วก็ K-2 ติดบอมเนี่ยจะได้จากกิจกรรมต่างๆนะครับ กิจกรรมอะไรบ้างก็ไม่รู้แล้วแต่ช่วงแล้วแต่เขาจะแจกเนาะ แต่ถ้าจะเอามาขายในร้านค้าเนี่ยอันเนี้ย ผมยังไม่เห็น ที่ผมยังไม่เห็นเนี่ยคือหมายถึงของเวอร์ชันเก่าผมยังไม่เห็นแต่ของค่ายเซเปโตเนี่ยผมก็ยังไม่เห็น ที่ผมไปได้กระบอกเนี่ยมาเนี่ยผมได้จากหน้าเว็บของเซเปโตครับผมนะคือหน้าเว็บของเกม Point Blank นะครับที่เราซื้อปืนหน้าเว็บอ่ะผมได้มาจากตรงนั้นครับผมตรงนั้นเขาเอามาขายพอดี ผม กำลังนั่งคิดไงว่าเอ๊ะจะทำคลิปอะไรดีเนาะผมก็ดู ในคลังแสงดูในคลังแสงเสร็จก็ไปดูหน้าเว็บเพราะว่าบางทีหน้าเว็บมันจะมีปืนแปลกๆหรือปืนที่มันไม่ค่อยมาขายอ่ะมันก็จะเอามาขายนะซึ่งผมไปเห็นตัวนี้พอดีนะครับ K-2 ติดบอมนะครับอันเนี้ยพูดถึงเลยนะตัว K-2 ติดบอมเนี่ยไม่ได้มีอะไรเลยครับมันเป็น K-2 ติดลูกระเบิดแค่นั้นเอง มีแค่นี้แหละไม่มีอะไรเลยนะแต่ด้วยความที่ว่ามันสมัยก่อนมันเท่ไงคือปืนที่จะติดอะไรในลักษณะนี้คือมันมีน้อยนะมันเท่นะครับผมเท่เท่มากสมัยก่อนนะครับเป็นปืนเริ่มต้นอีกหนึ่งกระบอกที่เท่มากๆนะครับแล้วก็ไม่ได้หาง่ายๆนะครับผมเนาะ ย้ำว่าไม่ได้หาง่ายๆนะครับณปัจจุบันเนี้ยตั้งแต่ผมเล่นมาก็ยังไม่เห็นเหมือนกันเพิ่งมาเห็นหน้าเว็บเนาะ โอเคครับผมหายากก็จริงแต่อาจจะไม่ได้แบบยากขนาดนั้นปืนเนี่ยส่วนมากเขาจะเก็บเป็นแบบสะสมกันซะมากกว่าเนาะสายสะสม ส่วนตัวผมก็ทำคลิปอย่างเดียวครับคงไม่สะสมเนาะ โอเคครับผมเนาะเดี๋ยวเราดูของ status ละกันนะ status ก็ damage อยู่ที่27 หน่วย fire rate อยู่ที่ 92 หน่วยนะครับอัตราความแม่นยำอยู่ที่ 52 หน่วย aim speed ที่ 72 นะครับแรงดีดแนวตั้งแนวนอนจะอยู่ที่ 58/58 กระสุนอยู่ที่ 30 นัดนะครับ ระยะยิง 140 นะครับผมเนาะซึ่งตัว K-2 ติดบอมเนี่ย จะต่างกับ K-2 ธรรมดาแค่น้ำหนักเลย ซึ่ง K-2 ธรรมดาเนี่ยจะเบากว่าคือ Aim Speed อยู่ที่ 80 หน่วย แต่ของติดบอมเนี่ยมันมี item ก็คือมีอุปกรณ์เสริมติดบอมเข้ามา มันก็เลยจาก 80 มาเลยลดเหลือ 72 หน่วย มีแค่นี้เลยครับสำหรับ K-2 นะครับไม่มีอะไรนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเอาไปเล่นกันในเกมดีกว่านะครับเอาไปไล่ยิงไม่วางระเบิดก็ deathmatch นะมีอยู่2ด่านเนี่ยหรือไม่อาจจะเป็นยึดจุดนะครับ ฉายาก็คงใส่เป็นคุมเนาะเหมือนเดิมนะครับผมไปเล่นกันดีกว่า เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หน้าตาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเนาะ คลิกขวาก็จะเป็นยิงลูกระเบิดนะครับ โดยปกติเนี่ยถ้ายิงลูกระเบิดมันจะต้องเป็นตัว B เนาะบางคนก็ปรับเป็นตัว E นะครับ แต่อันเนี้ยคลิกขวาจะเป็นการยิงลูกระเบิดเลยนะครับผมแล้วก็มีลูกเดียวนะครับ ใช้หมดแล้วหมดเลยนะ จะไม่มีเพิ่มนะครับผมเนาะ นัดเดียวตายครับบินครับ สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นครับผมเพราะเธออยู่ ไม่โดน ตาย โอ้โหกระสุนหมดเร็วมาก เหลือไม่ถึงแม็กครับ เหลือ25 นัด เฮ้ย โอ้โห ไม่ตาย อันนี้เลือดเยอะ อันนี้เลือดเยอะ เลือดเยอะด้วยเกาะด้วย ถ้าเป็นสมัยก่อนอ่ะนัดเดียวร่วงครับ เพราะสมัยก่อนเนี่ยเขา ไม่ค่อย 3-2 กันเท่าไหร่ครับก็ยังมีอยู่เลือดร้อยยังพอมีอยู่เลือดร้อย อุ้ยใครว่าจะตกใจ อู้ยิงไม่โดนด้วย แต่ยิงนี่คิดหนักก่อนนะ <laughs> ค่อยๆดูนะว่าจะยิงใคร มีนัดเดียวนะ มีนัดเดียว ไม่ตาย กระสุนหมด ดีนะเพื่อนยิง อุ้ย ไม่ตายโถ่เอ้ย เลือดเท่าไหร่กันเนี่ย ไม่โดนเฮ้ยโดนแต่ไม่โอ้โหอะไรวะ โอ้ยแล้วเลยอยู่ไหนอยู่ไหน อะไรวะ มาวางระเบิด ผมไม่มั่นใจนะเพราะผมจะยิงใครได้วางระเบิดเนี่ย คือต้องเท้าความก่อนว่าธรรมดาไอเราก็ยิงใครไม่ค่อยได้อยู่แล้วนะ แล้วเรายิ่งมาเล่นปืน K-2 กระบอกนี้ด้วยนะ ผมบอกเลยเปอร์เซ็นต์ที่จะฆ่าได้นี่น้อยมาก โดยที่ว่าปืนมันเป็นปืนรุ่นเก่าละ กระสุนอะไรก็ไม่ค่อยจะเยอะเนาะ สิ่งที่มีก็คือนั่นแหละที่เราพูดต้นคลิปก็คือ ลูกระเบิดนะครับที่จะเป็นอาวุธหนึ่งเดียวที่จะสามารถเผด็จศึกให้เราได้นะครับ โอเค โอเคจบ
Double kill.
<laughs> ถ้าเจอเลือดร้อยก็ได้อยู่โอเคนะหมดละไม่มีอะไรละคือตอนนี้กระสุนเหลือเท่านี้เอง
Headshot.
เขาไม่เห็นผมนะรอต่อไปจริงๆแล้วปืนอ่ะมันจะดีไม่ดีคือปืนอ่ะมันมีพื้นฐานอยู่ว่าปืนไหนดีไม่ดีใช่ไหม แต่มันก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นอีกทีนึง ถ้าเราเล่นเก่งเราเล่นเป็นเรารู้จักใช้มันจากปืนกากก็เป็นปืนเทพได้เนาะ แต่เผอิญเราไม่ใช่ผู้เล่นที่แบบเล่นเก่งแบบนั้นไง <laughs> ก็เลยต้องอาศัยปืนที่แบบมันดีๆหน่อยที่จะทำให้เราสังหารศัตรูได้ดีเนาะ ที่จะมาตรงนี้ เรียบร้อยหมด ไอ้เชือกลูกแม่งน้อย <laughs> ต้องซื้อไอเทมเพิ่มลูกกระสุนเพิ่มเป็น 40% นะครับ 40% ของ 90 ครับผม ทีมผมมีโปรนะ ช่วยเพื่อนหน่อยดิ จะยิงได้เปล่าก็ไม่รู้เลย เรียบร้อย โอ้โห หัวแตกว่ะน่าจะมีหลายคนระวังผมแล้วผมว่า ไอ้ที่นี่แม็กเล่นลูกระเบิด เราจะไม่ยิงเราต้องการที่มันหวังผลได้แน่ๆว่าตายแน่ๆเราถึงยิง นะครับไม่งั้นมันเปลืองเรามีลูกเดียวด้วย เฮ้ย รู้เฉยรู้เฉย ไม่มาก็ได้นะเวลาจะหมด ต้องเจอเพื่อนลุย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  ตาย เจ็บหนัก
Double kill.
อุ้ยเชี่ยแตก ไปลุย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  Love shot ไปสิ
Helmet protection.
ดูช็อตนี้ช็อตนี้ ตั้มเรียบร้อย
Blue team.
จานดาวตาว รอตรงนี้แหละด่านดาวตาวอะ ยิงตรงนี้ ก็มีสิทธิ์ที่จะบึ้มถังได้ ต้องวัดดูว่าใครจะเร็วกว่า โอเค ไม่ตายด้วยระเบิดตายด้วยถังไปเพื่อน โอ้ย ยิงหัวแตกกว่าดีว่ะเพื่อนโชคเข้าข้างโชคเข้าข้าง ถ้าโชคไม่เข้าข้างนี่ตายห่าไปนานแล้วครับผม มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยิงถังก่อนเลย นึกว่าจะยิงไม่โดนซะละผมอะ อ๋อถังนึกว่าใคร ไม่มีไม่มีเพื่อนไม่มี เรื่องหลอยไว้ใจผมหัวแตกตอนหน้าตา ไม่ทัน มาเลยเพื่อนมาเลยมาเลย รอยิงอยู่รอยิงอยู่ บอกแล้วรอยิงอยู่ พี่ไม่สู้หรอกตรงๆ <laughs> พี่สู้อ้อมๆน้อง เติมเลือกกัน ไม่ได้ตั้งใจนะ อุ้ยไม่จะหลับเลยกูจะหาเหลี่ยมยังไงเนี่ยฮะ งั้นคงต้องหาเหลี่ยมแบบนี้ คือยังไงก็ต้องรอศัตรูมา เพราะว่าเรา ถ้าบุกตรงๆมันสู้ไม่ได้ อาจจะต้องรอยิงลูกระเบิดเอา รอเขามาแล้วก็ยิงเลย รอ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 อย่างเดียว มาเลย รอยิงอยู่นะจ๊ะ ไม่ตาย ไม่ตายสักตัวกูเอาแล้ว 4-4 ครับผม ไม่รู้จะสู้ด้วยยังไงเนี่ยตอนเนี้ย เขารู้เหลี่ยมผมแล้วอ่ะ เยอะเยอะ เฮ้ยระเบิดระเบิด เดี๋ยวใครยิงวะเขาบุกเร็วมากเลย ผมคงต้องอาศัยแบบ ยิงช่วงท้ายๆเอาเนาะ จังหวะที่เพื่อนเขา ลดเลือดของ ฝ่ายศัตรูไปแล้วอย่างเงี้ยเราผม ค่อยตามไปซ้ำ ถ้าเราซ้ำตอนแรกเนี่ยคงไม่ได้เนาะ ไม่ไหวไม่ไหว อุ้ยไอ้เหี้ยโอ้แล้วเอาไงล่ะเนี่ยนี่รอบสุดท้ายแล้วนะเนี่ย ถ้าแพ้ก็จบเลยนะ ยิงไม่ทัน คงต้องหาหลอยเอา ตู้ตรงๆไม่ได้ผม
Bomb has been planted.
ไม่มาวะรอบเนี้ย หายไปไหนกันวะรอบเนี้ย เปิดสูตร หัวแตกเพื่อนเรายิง จะกินสักตัวหนึ่งเหรอวะ ต้องหาเก็บซากเขาอะ ตัวอะไรตัวฟรีเหรออ๋อ บั๊ก
Bomb has been planted.
อ้าวหลังมาหลังมาเพื่อน เอ้ยเพื่อนยิงไปเอาละครับรอบสุดท้ายนะครับ ศึกพบปะระหว่างเทพกับเทพนะครับ ศึกระหว่างเทพครับ ทีมนู้นกับมีเทพทีมนี้กับมีเทพ เทพหัวแตก เอาสักกูไม่กล้าไปเลยเพื่อน รออัด เดี๋ยวชิบหายเลย ยิงฟรีไปแล้ว เอ้าโดนเฉยยิงมั่ว โอ้แตก
Red team win.
ไปละเจอใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย